สวัสดีครับวันนี้มา ล้างแอร์บัตแต่ก็คือไม่ใช่ล้างแบบปกติก็คือ จัดการตกแต่งเรื่องภายในของถ้วยแอร์บัตนะครับเดี๋ยวดูตัวนี้ อันนี้ ตัวเก่า มาแล้วนะครับถ้วยก็จะเป็นคราบเหลืองๆไม่สวยงาม นะครับเราจะมาจัดการตัวนี้กันวิธีไม่ยุ่งยากขัดเอาง่ายๆคือขัดนะครับ มีตัวนี้ที่ใช้อยู่ประจำแล้วมันก็ข้างในก็ใกล้เคียงสภาพแบบนี้นะครับแล้วก็จากการขัดมานี่ออกมาสวยเงางาม มันจะสะอาด เรียบ ทำงานจะได้ รู้สึกมีความสุขสะอาดนะครับโอเค หลักการคร่าวๆคือขัด นะครับทีนี้ขัดยังไงก็ ที่จะต้องมีก็คือพวก คอมพาวนะครับ เบอร์หยาบๆแล้วก็ สว่านไฟฟ้ากับหัวขัดอะไรก็ได้นะครับหัวขัดที่เป็น เนี่ยมีคราบสีติดอยู่ด้วยเช็ดก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ละนานนะครับ ก็ลงคอมพาวไปนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเนี่ย เหมือนแปรงสีดำหรือใครจะใช้เป็นเหมือนกับพวกหัวขนแกะขนอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะขัดด้วยวิธีอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ ข้ามตอนขัดไปแล้วก็มาดูหลังขัดกันเลยนะ นี่ครับ ก็ สวยงามนะครับ สีอาจจะ ไม่ถึงกับเรียบเนียนสนิทนะครับแต่ก็ คราบอะไรต่างๆที่ตกค้างอยู่ก็ หลุดออกไปเยอะนะครับผม ถ้าใครจะทำตามก็ลองไปทำดูได้ทีนี้อยากจะแจ้งอย่างหนึ่งคือ อันนี้หลังจากที่ผมขัดเสร็จนะครับ ก็รื้อออกมาล้าง ใหม่หมด เพราะว่ามันจะมี คราบของครีมคอมพาวที่ขัดจะอุดตามร่อง หัวท้ายของร่องเข็มนะครับ เราก็ถ้าไม่ได้ล้างเราก็เคลียร์ออกเช็ดออกให้เกลี้ยงให้ดีนะครับ ก็มาใช้งานได้โอเคไม่มีปัญหา ตัวนี้ก็ ซื้อ 50 ก็ 16 ปีละก็ เป็นตัวสำรองนะครับ เอาไว้ใช้ ตัวเก่าละคุณภาพอะไรมันก็โยกเยกละแต่ว่า เราก็มาล้างเก็บดูแลให้มันดีใช้เป็นตัวสำรองทำงานต่อได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ